มิสตี้สวัสดีค่ะกันเลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ come on วันนี้เราจะไปซื้อของที่ Dollar Tree นะคะ นี่นะคะ Dollar Tree เราจะมาซื้ออะไรนะคะลูก เราจะ มาซื้อ
Stop talking Thai.
Halloween stuff นะคะ
Everything is $1.
เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ ตรงนี้มี ร้านหลากหลายนะคะ
Nothing's never higher than $1.
ตรงนี้ก็มีร้าน
Everything's $1. No, nothing's never bigger than $1.
Dollar Tree ตรงนี้มีร้าน Aldi นะคะ แล้วก็ TJ Maxx ตอนนี้เรากำลังจะพาเข้าไป Dollar Tree เว้ยลูก
Oh.
เข้าไปเลยค่ะลูก Misty don't touch come this way this way push push it
Oh.
Oh Max
Your mask on.
ต้องใส่หน้ากากนะคะ Misty want the carrot, honey? Or want the basket? Basket, honey. Get the basket.
Okay, real basket.
โอเค ร้านนี้คือร้านDollar Tree นะคะ ทุกอย่างราคา1เหรียญค่ะ นี่คือ Halloween decoration นะคะ Misty come shopping around over here honey.
Do I look for the thing that Deb got?
ทุกอย่างที่นี่1ดอลลาร์ก็จะอยู่ประมาณ 30-31 บาทนะคะ
Pumpkin.
1เหรียญ มิสตี้สติกเกอร์ลูกเอาอะไรดีนะร้านนี้ทุกอย่าง1เหรียญค่ะ ตอนนี้มิสตี้ก็ช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ We have a spider web so เอาอะไรดีคะลูก อันนี้ถ่ายวิดีโอก่อนนะคะเนี่ยค่ะให้เด็กๆสนุกสนานกันไปค่ะ อู้ spooky ก็มีค่ะลูก เห็นไหมคะ
Yeah, very spooky. This is very creepy.
เอาวันไหนดีคะลูก Candy
You.
โอ้ยมิสตี้ชอบแต่ละอย่าง นี่นะคะ
These are these.
อย่างเงี้ย
These are
อะไรลูก Turn around โอ้ยมิสตี้เอ๋ย Is that two separate price? Or they come together?
I don't see that.
I think that's a single one. นะ pumpkin เล็กๆ
I don't
น้อยๆ ก็มีค่ะ เอาวันไหนดีลูก Misty take one boo to show mommy.
You have to take the front off first.
But I really want purple. Yeah, that one was too much stuff.
You want the orange one?
I want a purple one.
Okay, pick the purple one. Misty จะเอาสีม่วงนะคะ ไหนโชว์ให้มามีดูสิคะลูก สีอะไรคะลูกจำได้ไหมคะ สีม่วง
Simone. This look creepy?
นี่ก็ลูกอมนะคะ
Ah, bee!
That's okay, Misty hold the basket. นอกจากจะมีฮาโลวีนแล้ว เอาบูนี่ไหมคะลูก เอาบูนี่ไหมคะ เอาไหมลูก Take one.
This?
Yeah. We're gonna hang in the front door. นอกจากฮาโลวีนแล้วก็ยังมีของพวกคริสต์มาสมา ขายแล้วเหรอคะเนี่ย
Not yet.
ทำไมเราอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นของตกแต่งคริสต์มาสนะ คะ
What about one of those pumpkins over there? They're actually really...
พวกนี้ก็เป็นของเป็น snow globe นะคะ ชิ้นละ1เหรียญ30บาทค่ะ เราพาชมไปเรื่อยๆนะคะ ภายในร้าน Mr. Van let's go.
What about this?
อืม
Ooh, look at this. Very shimmery with photos.
Those are for Christmas. Too early for Christmas, and then when the Christmas day we come shopping again, okay? เราเข้ามาซื้อตอนคริสต์มาสลูก สวยดีไหมคะ ไหนลองเอาออกมาที่ค่ะ
I love those ornaments.
Oh, that's beautiful.
Oh, this one is beautiful. Yeah, everything is catching me away.
พวกนี้เป็นผ้าคลุม โต๊ะเป็นจานนะคะ
Let's see if they have some good Halloween toys.
ชิ้นละ1เหรียญ1เหรียญ Oh, we're gonna get Halloween card honey.
Toys.
พวกนี้ก็เป็นช้อนพลาสติกผ้าปูโต๊ะต่างๆนะคะ
Just wish a happy Halloween. You woo! Have a fun trick or treat in.
อันนี้เป็น Halloween card นะคะ เราจะซื้อส่งให้เพื่อนบ้านเราที่ย้ายไปอยู่ไหนนะคะ เดี๋ยวจำไม่ได้อยู่วอชิงตัน
What about this one? There's so many.
Mr. Pick one.
What about this one? It says for kids.
Get something cute, honey. For the boy.
Hope you're up to your up. Hey, Mommy.
มุมนี้เป็นของเกี่ยวกับวันเกิดนะคะ
Mommy.
ฮะ
Mommy, guess what? Someone's birthday in my class.
Oh, I know. อันนี้เป็น Happy Birthday Decoration นะคะ มีผ้าปูโต๊ะ จาน
Mommy.
แก้ว อะไรคะลูก
Today's someone's birthday in my class.
อือหือ ก็น่าซื้อนะคะ ก็พอซื้อทุกอย่าง1เหรียญค่ะ เป็นปาร์ตี้ต่างๆนะคะ เนี่ยของเล่นเด็ก พวกที่นี่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยนิยมห่อของขวัญนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีถุงแบบนี้ค่ะ ให้ใส่นะคะ ถุงละ1เหรียญ1เหรียญค่ะ สวยงามไม่ต้องห่อนะคะ ก็นำกลับมาใช้อีกได้ Mommy wanna buy some basket, honey.
What I want to buy is medals.
พวกนี้ที่ใส่แก้วใส่อะไรพวกนี้นะก็ 1 เหรียญ
I saw some medals that what's that?
<laughs> มิสตี้ก็หาของเล่นของเขาไปนะคะ
What is this? Hey, what's inside? Huh. Get this. That one.
ที่เป็นที่เขาติดเทปสีแดงไว้เพื่อเว้นระยะห่าง 6 ฟุตนะคะสำหรับ social distancing ต้องเว้นระยะห่าง
Unicorn.
6 ฟุต
I always pay.
ของพวกนี้ก็เป็นเกี่ยวกับงานศิลปะนะคะ
Mommy.
ค่ะ What?
Mommy, guess what? This is the same dough we have in my class.
Play-Doh?
Yeah, that's the same one we have in my class.
ก็พอซื้อนะคะ ทุกอย่าง1เหรียญค่ะ ไว้เป็นงานประดิษฐ์ประดอยตกแต่งให้มิสตี้ค่ะลูก
Mommy, look, dice.
ขนมของว่างนะคะ จานแก้ว cup coffee cup ต่างๆ ทุกอย่าง $1.30ค่ะ
Come on.
แผนกลูกอมนะคะ ขนม gummy bear ต่างๆ ทุกอย่าง1เหรียญค่ะ
It's a sticky one.
Berry, berry. Berry, berry's the best.
อือหือ ค่ะวันนี้ก็ขอพาชมเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงจะพาชมการตกแต่ง
Blue raspberry.
ฮาโลวีนที่บ้านนะคะ
Raspberry.
นี่คือบรรยากาศโดยรอบของร้านนะคะเออขนมเยอะแยะเลย ของกระป๋องต่างๆก็มีนะคะ ทูน่าไส้กรอก สเปรย์ต่างๆชอบสเปรย์ยี่ห้อนี้ค่ะ
Mama,
เป็นมะพร้าวนะคะ นี่ รส butter
Mama, we went the wrong way.
canola. That's okay, we turn around นะคะพวกทำขนมต่างๆ เจลลี่ โอ้เค้กลูก Cake mix. Oh, this one cake mix, baking soda 59 cent นี่นะคะ ที่เมืองไทยขายประมาณ100กว่าบาท150 160ใช่ไหมคะ ที่นี่30บาทค่ะ พวกน้ำสลัดนะคะ มัสตาร์ด ketchup ช็อกโกแลตต่างๆนะคะ แยมไซรัปอันนี้เป็นเครื่องเทศนะคะ เป็น spice ต่างๆ กับไทยซื้อกับที่ทุกทีอะค่ะ เยอะถูกดีค่ะ
Stop.
พวกนี้เป็น Ziploc bag นะคะ มีหลาย ๆ ไซส์ค่ะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ Mysti Channel ด้วยค่ะ Thank you for watching our video from Mysti Channel.
สวัสดีค่ะ
Please don't forget to give us the thumbs up and subscribe.